Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ MICKEYMAN นะครับ เราก็เข้ามาประมาณนะครับ บ่ายโมง 45นะครับ ก็มีอีเวนต์ใหม่มาแล้วนะครับ เป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับ แน่นอนนะครับ แต่ตัวละครที่มาก็คืออีโวนะครับ อารอนนะครับ ตอนแรกผมก็ รู้สึกกังวลนะครับว่าเอ้ยจะเป็น ตัวละครประจำเดือนหรือเปล่านะครับ แต่ก็ ไม่มีนะครับ เป็นตัวละคร อีโวอารอนนะครับ ก็ น่าจะเป็นตัวอื่นมาขายด้วยมั้งครับ เดี๋ยวค่อยไปอ่าน skill ไปอ่าน skill น้องที่ นี่ก็แล้วกันนะครับ อีโวอารอนนะครับ น่าจะเป็น skill เกี่ยวกับ หุ่นไร้กาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่รู้ เมื่อทอยเต๋าในสถานะชาร์จดาวตก โอกาสสูงสุด 100% ยิงดาวตกนะครับ ใส่พื้นที่ฝ่ายตรงข้าม เมื่อทอยเต่า double นะครับ 75% นะครับ รับเอฟเฟกต์สร้าง landmark หรือ การละเว้นจุดที่ไปถึงนะครับ อะไรเนี่ยนะครับ ไปดูตรงประกาศก็ได้อะ โอ้โห ผิดอันอีก นะครับ แล้วก็เมื่อฉันตกหรือก่อสร้าง landmark นะครับ 50% นะครับ เพิ่มนะครับ เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็ง ก็คือมี skill พื้นที่น้ำแข็งใช่ไหม ถ้าทอย double ก็เหมือนจะสร้าง landmark เหมือนเอา จูนี่นะ จูนี่หรือจูน่านะครับ รวมกับ GL เลย แล้วก็ skill 2คือ เพิ่มทอยเต่า double 33นะครับ ใน1 turn เมื่อทอยเต่าเบิ้ล3ครั้งนะครับ 85% ไปยังพื้นที่ที่ต้องการ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ 50% นะครับ รับส่วนลดค่าผ่านทาง 100% ก็คือ แต่ต้อง turn ของเราใช่ไหมเมื่อก็คือเราทอยไปตกเนี่ย เรามีโอกาสไม่เสียตังค์ แล้วก็มี buff ถูกไหมมีตัวละครมาขายด้วย อันนี้กิจกรรมอะไรเนี่ยนะครับ อีเวนต์เล่นพิเศษรับแมวขนนกนะครับ เอ้ยรับขนมแมว โอ้โห มั่วซั่วเลย เล่นแผนที่เซิร์ฟสเก็ตนะครับ ก็คือน่าจะเป็น ได้วันละอันละมั้ง โอ้500เลยนะ แจกเยอะจังนะครับ ก็ อ๋อ ก็คือสะสมก้อนสะสมให้ได้7อันก็จะได้500พอดีนะครับ แล้วก็มีแพ็คด้วย โอ้โห ไวอาชา ลูลูเบล ไม่พ้น4ตัวล้างแน่เลย ไม่พ้นไอ้เจ้าหลุยมาอีกนะครับจี้มีอะไรไหมเนี่ย โอ้โห รถตำรวจแน่นอน โดนV2ผมก็ยังไม่มีนะครับก็ เป็นตัวละคร น่าจะมีรวมปะ นะเป็นตัวละครขายนะครับขายตรงนี้ skill ส่วนตัวที่อ่านก็ถือว่าเป็นตัวเล่นได้นะครับแต่ ไม่อยากเสี่ยงนะเพราะว่าผมเพิ่งจะไปปิดนี่มานะครับ ปิดประมาณแบบ8 โมงเช้านะครับตอนแรกโดนไป 2,000 ไม่ได้อะไรมาเลยนะครับก็เลยว่าจะไม่เอานะครับ เฮ้ยแต่คิดไปคิดมาแล้ว ของมันต้องมีนะครับเพราะว่า อันนี้นะเป็นคำแนะนำส่วนตัวนะครับจากตัวผมเองก็ จี้นะครับใช้ได้กับหลายตัวแต่ตัวละครเนี่ย เราแบบนานๆใช้ทีนะครับก็มีอีเวนต์รวมนะครับ ก็ ใครจะทำก็ทำนะครับใครแบบได้เท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์นะครับส่วนตัวขอผ่านแล้วกันนะครับเพราะว่า เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับรอตัวประจำเดือนนะครับ เราไปดูอัตราสุ่มไหม อัตราสุ่มไอ้เจ้าแมวหลับออกยากใช่ไหม แล้วก็รวมก็น่าจะพวกหลุยปะ เหมือนเดิมนะครับ รวมก็ไม่มีอะไรนะเราไปดูว่าถ้าเราจะเอาตัวใหม่ใช่ไหม อันนี้คือ login ได้จี้นะครับแล้วก็ได้เพชร ถ้ารวมนะครับไอ้ถ้าเราจะเอาตัวใหม่นะครับก็คือ แมวเนี่ย แมวพ่อมดเนี่ย5 อันนะครับ เราต้องใช้ อย่างละ10 อันก็คือแมวหลับเนี่ย หาแมวหลับให้ครบ10 อันก็ได้นะครับเพราะว่าแมวหลับหายากสุดละ ส่วนถ้าใครนี่เอาชีเอลก็พอนะครับจริงๆชีเอลก็ถือว่าตัวเล่นได้แล้วแหละ แต่ถ้าดีหน่อยก็จะเป็นสวีทนะครับ ก็เป็นธรรมดานะ ตัวที่มัน เป็นสวีทเป็นอีโวอะไรเงี้ยมันก็ โหดกว่าอยู่แล้วนะครับ จูน่านะครับจูนี่อันนี้ไม่แนะนำนะครับสองตัวนี้ แนะนำว่าเป็นสวีทชีเอลนะครับกับตัวใหม่ถ้าใครจะเอานะครับก็ขอให้โชคดีครับ ก็ขอ จบการรีวิวอีเวนต์เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากครับ